สวัสดีครับ สมาชิก พี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาพระ เรียกว่าพระซุ้มกอใหญ่ของหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันองค์นี้นะครับ แล้วก็ พระสมเด็จวัดระฆัง เป็นพระในยุคกลางบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงวิจิตรนฤมลนะเพื่อนสมาชิก ถ้าเรา ถ้าเราคุ้นตาคุ้นเคย กับองค์หลวงวิจารณ์กับองค์หลวงสิทธิ์เนี่ย พอมาเห็นองค์หลวงวิจิตรเนี่ยมันก็จะ คือถ้าหากว่าคนคนไม่ติดตามในโซเชียลหรือว่าคนไม่ติดตามในสื่อ คนไม่เข้าใจในรูปแบบแม่พิมพ์ ก็คิดว่า มีด้วยเหรอหลวงวิจิตรนะ <coughs> หลวงวิจิตรเป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งช่างหลวงนะ แต่ว่าพระพิมพ์ของท่านนี่ไม่ค่อย โด่งดังเหมือนหลวงสิทธิ์หลวงหลวงวิจารณ์ แต่ที่เราโด่งดังคุ้นตากันมากมีพิมพ์เดียวก็คือขอบล่างฟันหนู ถูกต้องไหมครับเออ ขอบล่างฟันหนูนี่องค์ของหลวงวิจิตรนฤมลนะ แล้วมีโอกาสพ่อใหญ่มหาก็จะนำมา เทียบเคียงให้ดูนะครับแต่ว่าวันนี้ เอามาเทียบเคียงกับหลวงพ่อโหน่งให้ดูว่าเนื้อพระนะเพื่อนสมาชิก เนื้อพระเนี่ย ส่วนมากถ้าเราไปเห็นหลวงพ่อโหน่งพิมพ์ใหญ่เนี่ยเราก็จะเห็นลักษณะมีอักษรตรงนี้ใช่ไหมครับ อักษรต่างๆอันนั้นเป็นอักษรชื่อนะ คนที่ไปไปรับกับมือของหลวง หลวงพ่อนะ ก็ก็จะจานจานชื่อสมมุติอย่างเป็นสมศักดิ์ก็จะเป็น สอเสือใช่ไหม เนี่ย หรือว่ามีอักษร <coughs> คล้ายๆอักษรขอม หลวงพ่อโหน่งท่านก็จะ จารึก อักษรลงเป็นชื่อของคนนั้นๆอย่างนี้เป็นต้นนะ <coughs> แต่ที่ไม่มีเนี่ย ท่านทำไปแจกไปในพรรษานะ หลวงพ่อโหน่งนะ ท่านทำ ทำไปแจกไปหลวงพ่อโหน่งหลวงพ่อปานนั้นก็เป็นศิษย์ของหลวงพ่อหลวงพ่อเนียมนะเพื่อนสมาชิก หลวงพ่อเนียม <coughs> ที่เราเห็น พระงบน้ำอ้อยหลวงพ่อเนียมนั่นแหละนะ หลวงพ่อโหน่งหลวงพ่อปานนี่เป็นศิษย์ของหลวงพ่อเนียม นะครับ ดังนั้น ถ้าเราเห็นด้านหลังไม่มี อักษรนี่ก็ ท่านทำ ทำในพรรษาเก็บไว้นะ ใครมาท่านก็แจก เนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะนี่คือด้านหลัง แต่ สีผิวก็ ให้เราเห็นว่า สี น้ำตาลอมแดงอมชมพูนะ เนื้อจะเป็นแบบนั้น นะ ของหลวงพ่อ โหน่งมีตาบ้างไม่มีตาบ้างลึกตื้น อยู่ที่การกดแต่เราดูเนื้อพระเป็นสำคัญ นะครับ อันนี้สมเด็จ <coughs> อันนี้สมเด็จ บล็อกพิมพ์ของ หลวงวิจิตรเป็นพระในยุคกลางนะ ด้านหลังก็จะ ด้านหลังก็จะอีกแบบหนึ่งนะเพื่อนสมาชิกนี่ ก็จะมีเม็ดเรียกว่า ผงพุทธคุณ เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดพระธาตุก็มีนะไม่แตกต่างกับ หลวงวิจารณ์หรือหลวงศิษย์นะเพื่อนสมาชิก มวลสารไม่ไม่แตกต่างกันเพียงแค่ว่า พิมพ์ทรงนะ พิมพ์ทรงท่านท่านไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง คนดูเป็นก็จะรู้เลยว่าอ๋อนี่ของหลวงศิษย์หลวงวิจิตรหลวงวิจารณ์อย่างนี้เป็นต้นนะ เดี๋ยวเรา ไปดูกล้องขยายเป็นแบบใกล้ๆนะ อีกทีหนึ่ง ขยายก็ไม่เยอะแล้วครับสิบเท่าเพื่อนสมาชิกแต่เพียงว่าให้เราได้ ได้ศึกษาไว้นะครับ เวลาเราไปเจอพระเราก็จะได้สามารถแยกแยะแล้วก็เก็บสะสมตามที่เรามีองค์ความรู้นะ พระยมหาก็ไม่มีโอกาสได้ไป <coughs> ประกวดนะ เพราะว่าไม่ชอบที่จะนำพระไปประกวดนะเพื่อนสมาชิก เพราะว่าใบใบเซอร์มันไม่ได้บ่งบอกว่าเป็นพระแท้นะเพื่อนสมาชิก การันตีพระแท้พระแท้นั่นคือ ใครก็พูดได้ใครก็ทำได้นะแต่ว่าพระแท้ไม่แท้อยู่ที่องค์ความรู้เรานะครับ <coughs> ที่เราเห็นดำๆนี่คือ เป็นเป็นเม็ดนะ เม็ดเหล็กไหลไพดำเนี่ยโหมหัศจรรย์ดูแล้วนี่แบบ สวยงามนะเพื่อนสมาชิก แล้วก็มีมีแร่แร่ทองคำด้วยนะ ติดอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดู แร่ <coughs> แร่ชนิดต่างๆหรือว่า แร่ธาตุกายสิทธิ์นั่นแหละที่เราเรียกนะ องค์นี้ค่อนข้าง ชัดเจนและสวยงามนะเพื่อนสมาชิก ชัดเจนและสวยงามนี่คือเนื้อเนื้อพระ ร้อยกว่าปีนะ แล้วก็ไม่แตกต่างกับหลวงพ่อโหน่งเห็นไหมเพื่อนสมาชิกเนี่ยเนื้อท่าน <coughs> เนื้อพระปิดเนื้อพระ หลวงพ่อโหน่งเนี่ยอย่างเงี้ยเราดูดูดูจมูกดูปากดูตาท่าน นะคือของเลียนแบบนี่ก็มีนะแต่ว่าเขาจะ โอ้โหเรียบตึงนะเหมือนพระสมเด็จเรียบตึงเลยเนี่ยเห็นไหม ดูหน้าดูตาท่านเห็นไหมครับความเป็นธรรมชาติ เนี่ยเห็นไหมครับ ธรรมชาติเป็นไงครับ แต่ที่เราไปติดตาอย่างที่พระยามหาบอกด้านหลังอักษรนะ บางคนบอกว่าโอ้โหหลวงพ่อโหน่งพระแท้ต้องมีอักษรด้านหลัง อันนั้นคืออักษรชื่อคนที่ ไปรักหลวงพ่อไปรักกับมือก็จานชื่อไว้ อักษรย่อ อ่าแล้วเรามาดู ใกล้ๆกันบ้างนะครับว่า เราจะเห็น <coughs> แร่ธาตุกายสิทธิ์ เนี่ยเพื่อนๆดู ธรรมชาติไหมครับ เนี่ย ธรรมชาตินะ <coughs> เรียกว่าเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะเนี่ย มันเป็นธรรมชาติมากเลยนะ ซุ้มระฆังเนี่ย เป็นการพาดนะเพื่อนสมาชิก เป็นการพาดพาดไปด้านบนเลยนะ ไม่ได้เป็นแทงทะลุนะ อยากดูความงาม เวลาเราดูเราก็นี่แหละครับ สังเกตแล้วก็แยกแยะ สังเกตแล้วก็แยกแยะ ให้ออก ดูผิว จะมีรอยเรียกว่ารอยหนอนด้นทั่วองค์พระเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ เนื้อนี่ฝุ่นเลยนะ เราจะเห็นเป็นลักษณะแร่ทองคำ <coughs> เรียกว่าดินหินแร่ทองอะนะ หินทรายทอง <coughs> เพื่อนสมาชิกดู ดูเนื้อพระนะ <coughs> ที่พ่อใหญ่มหาชอบประทับใจอย่างหนึ่งนะเพื่อนสมาชิกเราดูเส้นบังคับพิมพ์นะ ค่อนข้างจะหายากนะลักษณะอย่างนี้นะ เนี่ยเราจะเห็น เม็ดดำๆเพื่อนสมาชิก เม็ดดำๆนี่เป็นเป็นพระที่ เขาเรียกว่าแร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับแร่ธาตุกายสิทธิ์ เนี่ย เนี่ยแร่ธาตุกายสิทธิ์ <coughs> เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูนะ แร่ธาตุกายสิทธิ์คือเม็ดเหล็กไหลไฟดำแล้วก็ เราจะเห็นว่า ซุ้มเรือนแก้วเห็นไหมครับ ฐานซุ้มเรือนแก้วเขานี่ก็จะมีเนี่ยเม็ดพระธาตุแล้วก็ มีเส้นนะ โบราณก็จะ ไม่ว่าไปแล้วเส้นบังคับพิมพ์ เส้นขอบกระจกก็จะไม่เป็นระเบียบเหมือนกับ ช่างหลวงนะยุคชาวบ้านเนี่ย นะ ถ้าเรามีเส้นแซมขึ้นมาอีกเนี่ยเป็นยุคยุคแรกๆเลยนะเพื่อนสมาชิก ถือว่า เป็นพระที่ น่าค้นหา เพื่อนสมาชิกดูดูผิวเขานะครับ สนิมน้ำสนิมเหล็กลงแล้วนะ เราจะเห็น คราบ เหมือนกับฟองเต้าหู้นะเนี่ย เล็กๆเห็นไหมติดอยู่ในเนื้อพระเนี่ย เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูดูตามขอบเห็นไหม เนี่ยตามขอบตามหลืบ ตามช่องก็จะมีแคลไซต์โผล่ออกมา <coughs> เม็ดเหล็กไหลไปดำเยอะเลยนะองค์นี้ จึงไม่แปลกว่าสมเด็จวัดระฆังเนี่ย แคล้วคลาด รอดปลอดภัย คงกระพันชาตรีนะเพื่อนสมาชิก ดู ดูเข่าท่านนะ เข่าสูงยกสูง จดที่ ชายจีวรนะครับจดที่ข้อศอก <coughs> จดที่ข้อศอก เนี่ยเพื่อน สมาชิกดู ดูเม็ดพระธาตุเม็ดนี้นะ เนี่ยสวยงาม เนี่ยเรา เนี่ยเราเห็น เป็นไงเพื่อนสมาชิกดู ดูเม็ดเหล็กไหลสิครับเป็นก้อนนะ ดำมันวาวเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เห็นไหมครับ เส้นบังคับพิมพ์ก็คลาสสิกนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เราจะเห็นลักษณะขาวๆเนี่ย เนี่ยเห็นขาวขาวคราบขาวๆนี่ ผงแป้งโรยพิมพ์นะเพื่อนสมาชิก นะ ให้เราดู ทุกจุด มีทั้งเหล็กไหลเงินยวงนะเพื่อนสมาชิกนี่ อันนี้จะสีขาวนะ เหล็กไหลเงินยวงเหล็กไหลไผ่ดำ เหล็กไหลเงินยวงก็มี โลหะสีขาว เขาเรียกว่าเหล็กไหลเงินยวงนะ ตรงนี้นะเพื่อนสมาชิกนี่ อันนี้เม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนี่เหล็กไหลเงินยวง ท่านไม่เคยได้ยินใช่ไหมครับเหล็กไหลลอง search ดูข้อมูลได้นะเหล็กไหลเงินยวงนี่ เขาจะสีสีเงินนะ เป็นแร่ธาตุกายสิทธิ์เนี่ยเพื่อนสมาชิกดู ดูเนื้อเขาดูมวลสารเขา เนี่ย มีหลากหลายเลยนะ องค์เนี้ยถ้าอยู่ในมือเซียนเนี่ยโอ้โห ราคาเนี่ยไม่ต้องกำหนดนะ ขึ้นปี๊ดปี๊ดเลยนะ เนี่ย ดูมวลสารเนี่ยครบกระจาย เนี่ยดูเม็ดเม็ดเหล็กไหลเขาดำ ดำเมี่ยมเลยนะ อาราธนาห่มจีวรฝังเพชรให้ท่านเนี่ยโอ้ ขึ้นคอ แขวนโชว์ออกนอกเสื้อหน่อย ไปไหนนี่คนหันกลับเลยนะหากันให้ควักเลยนะองค์เนี้ย <coughs> เนี่ยเม็ดแดงเม็ดดำ เม็ดพระธาตุครบนะเพื่อนสมาชิกองค์นี้ งดงาม เราดูด้านข้างนะ ด้านข้างก็จะประมาณนี้นะเพื่อนสมาชิกนี่ เนี่ยด้านข้าง เนี่ยความงาม ศิลปะ ด้านข้างก็จะประมาณนี้นะเพื่อนสมาชิก เรามาดูหลวงพ่อโหน่งอีกครั้งหนึ่งนะ เรียกว่า ซุ้มกอใหญ่นะเพื่อนสมาชิกนะดูหน้าเห็นไหมครับ ดูหน้าท่านก็จะประมาณนี้เห็นไหมครับ ความเป็นธรรมชาติ <coughs> ลึกตื้นหนาบางก็อยู่ที่การกด แต่ที่สำคัญให้ดูเนื้อนะ เนื้อแล้วก็ความเป็นธรรมชาติเนื้อท่านจะออกแดงอมชมพู เนี่ยแดงอมชมพูนะ <coughs> ประวัติการสร้างที่มาที่ไป การได้องค์นี้มายังไงนี่พ่อใหญ่มหาเล่าไว้แล้ว โดยละเอียดเลยนะเพื่อนสมาชิกฟังแล้วนี่โอ้โห ขนลุกขนพองท่านไป search ดูได้นะ search ดูได้ในช่องมหาส่องพระบ้านนะ เนี่ยเพื่อนๆดูดูมวลสารท่านเห็นไหมครับ ดูใกล้ๆเนี่ยยิ่งแบบโอ้โห คืออย่างว่านะนะพระแท้ดูง่ายสำหรับคนที่ดูเป็นนะ มันจะยากมันจะเข้าใจยากสำหรับคนที่แบบไม่มีประสบการณ์ นะ คนที่เขาผ่านประสบการณ์ผ่านสนามผ่านแวดวงพระเครื่องมาเนี่ย จับในสัมผัสรู้เลยนะ เพื่อนๆดูดูความงามดูเนื้อ เหมือนเราดูเนื้อพระหลวงพ่อโตวัดบางกระทิงนะ พระหลวงพ่อโตวัดบางกระทิงนี่ถ้าเรามีเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นปางมารวิชัยปางสมาธิเนี่ยดูแล้วดูดูออกเลยนะ <coughs> เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูสิครับดูเนื้อดูผิว ผิวพระสมกอ ใหญ่หลวงพ่อโหนงผิว ต้องอย่างนี้นะเพื่อนสมาชิกเนี่ย ดูลายจีบนะ ลายจีบบัวท่านนี่โอ้โหแบบ เลือนลางบางๆเบาๆคลาสสิกนะเนี่ย เป็นเส้นเลยใช่ไหมเพื่อนสมาชิกนี่ เป็นเส้นลายจีบดอกบัวเลยเห็นไหมครับเป็นคลื่น คือเขาไม่ชัดเจน <coughs> มากจนน่าเกลียด ไม่มันวาวมากจนน่าสงสัย เนี่ยทุกอย่างดูเขาเป็นธรรมชาติไหมเพื่อนสมาชิกดูนะ มีคราบไข มีคราบไขพระกุพระเก่าอย่างเงี้ยนะ <coughs> นี่คือด้านหน้าพอมาดูด้านหลัง นี่คือด้านหลังนะ ที่มีอักษรจารชื่อนะคืออักษรชื่ออักษรย่อ คนที่ไปรับกับมือหลวงพ่อแล้วท่านก็จารให้ เนี่ยเพื่อนๆดูมวลสารไหมครับ เนี่ยมวลสารที่ผสมลง สวยงามนะครับแล้วก็มาดูด้านข้าง <coughs> นี่คือด้านข้าง เป็นธรรมชาติไหมเพื่อนสมาชิก ไม่เรียบตึงนะ ไม่เรียบตึงไม่มันวาวด้วย เนี่ยพระเนื้อดินต้องมีคราบไข <coughs> มีคราบไขมีคราบดิน ที่ซึมออกมาจากด้านในให้เราเห็นเนี่ยเห็นไหมครับ ถึงจะผ่านกระบวนการ เผาผ่านกระบวนการผสม แร่ชนิดต่างๆแต่ว่า ความเป็นดินนะ ยังส่องให้เราเห็นอยู่ตรงนี้นะ เราดู เนี่ยดูฐานทุกฐาน เพื่อนสมาชิกดูแล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ